ได้ feeling ที่ดีกว่าและเงียบกว่า <laughs> มอเตอร์ไฟฟ้ามันสามารถหมุนไปข้างหน้าแล้วมันก็สามารถหมุนถอยหลังได้ทำให้รถคันนี้มีเกียร์ถอยเฮ้ยดูดิ โอ้โห traction เนียนมากเลยเนียนเนียนกว่ารถน้ำมันเยอะเลยวันนี้เราอยู่กันที่พัทยาชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขี่เจ้า Yamaha ไฟฟ้านะครับ Yamaha E01 ที่ทาง Yamaha บอกว่ายังไม่ได้มีขายยังไม่ได้มีราคาแต่เป็น รถที่เป็นคอนเซปต์นะครับ Proof of Concept ที่จะเอามาพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้กับรถที่จะขายจริงในอนาคตนะครับนี่จอดกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับครั้งที่แล้วเห็นอยู่คันเดียวในงานมอเตอร์โชว์หรือเอ็กซ์โปเนี่ย ที่ทาง Yamaha มาโชว์ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับก็ว่าเท่แล้วนะแต่พอเห็นแบบ จอดกัน40คันนี่เห็นแล้วขนลุกอีกรอบหนึ่งนะครับมันมีความที่แบบ เท่จริงๆนะด้วยสไตล์แบบดีไซน์ที่รู้เลยว่านี่แหละคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมานี่เขาออกกันมาแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวขี่กันเลยดีกว่าสิ่งแรกเลยที่ผมสัมผัสได้นะครับ รถมันมีความ smooth มันมีความนุ่มนวลมากอ่ะ เดี๋ยวลองลงฝาท่อหน่อยถึงถึงถึง <laughs> โช้คก็ feel ดีนะครับ รถมันนุ่มนวลมากอ่ะมีความรู้สึกว่าไฟฟ้าแบบเปิดคันเร่งไปฟืดมันวืดออกไปเลยอ่ะ มันจะไม่เหมือนรถสไตล์รถน้ำมันสันดาปที่มีความรู้สึกว่าต้อง มันจะมีจังหวะรอรอบอยู่นิดนึง ต่อให้เป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่ก็ยังมีความรู้สึกว่าต้องมีรอรอบอันนี้ยังมีเปิดปุ๊บ <laughs> ประมาณว่าเปิดคันเร่งปุ๊บมอเตอร์มันส่งกำลังไปเลยนะครับ อย่างในสไตล์รถน้ำมันมันจะต้องรอข้อเหวี่ยงหมุนรอจังหวะจุดระเบิดข้อเหวี่ยงหมุนส่งมาเกียร์ทดเกียร์ส่งมาไปที่ล้อนะมันก็จะมี จังหวะหนึ่งที่ feeling คันเร่งมันจะ ไม่ค่อยเหมือนนะครับ อันนี้จะมีความรู้สึกว่าวืดมันวืดออกไป <laughs> เนี่ยเปิดคันเร่งนะปุ๊บเนี่ย <laughs> เราจะรู้สึกได้ว่ามันมีแรงโยนไปข้างหลังนะครับทั้งจริงๆอ่ะ segment เขาเทียบกับพิกัด 125 ซีซี รถสกูตเตอร์เองนะแต่สไตล์คันเร่งแรงบิดนี่ถือว่าเยอะเลยสไตล์รถไฟฟ้านะครับแต่สิ่งหนึ่งคือ โดยปกติในรถไฟฟ้าปกติที่ ผมเคยมีโอกาสลองสั้นๆเนี่ย จังหวะที่เราเปิดคันเร่งมันก็เดินหน้าเนี่ยฟืบออกไปโดดชูดออกไปแต่เวลาปิดคันเร่งปุ๊บมันจะเหมือนอารมณ์แบบรถปล่อยไหลหรือรถเข้าเกียร์ว่างหรือรถกำคลัตช์ปล่อยไหลที่มันจะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็จะรู้สึกเสียวๆเวอร์ๆหน่อยนะครับยิ่งได้เข้าโค้งมันก็จะเสียวๆเวอร์ๆหน่อย แต่เนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยจังหวะเปิดคันเร่งแล้วพอเราปิดคันเร่งนะครับยังไม่ได้เบรกนะมันจะมีความรู้สึกของ engine brake หน่วงๆอ่อนๆ ให้เรารู้สึกว่า ไม่แปลก เอาว่าถ้าเกิดใครเคยขับรถน้ำมัน คุ้นเคยกับรถน้ำมันอยู่ อันนี้จะเป็น feel ที่เหมือนขับ NMAX อะ <laughs> ที่จังหวะเปิดคันเร่งปื๊ดแรงบิดอาจจะเยอะกว่าแล้วจังหวะที่เราปิดคันเร่งจะมีแรงเอื่อยแรงเฉื่อยนะครับฉุดรั้งล้อให้เป็น feeling ที่รู้สึกดี ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีในรถไฟฟ้าที่ควรจะต้องมีเลยนะเพราะว่าเราอยากชะลอเราแค่ปิดคันเร่งเราไม่จำเป็นต้องกำเบรก แต่ถ้าเกิดมันปล่อยไหลจ๋าแบบเป็นเกียร์ว่างเลย การที่เราจะชะลอเราก็ต้องแตะเบรกช่วยนิดนึงนะครับ พูดถึงช่วงล่างผมว่า feel รู้สึกดีนะ แต่อันนี้ยังพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าขับอยู่แค่ 50 เองนะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมสัมผัสได้เลยคือรู้สึกเลยว่ารถอ่ะมันมีช่วงล่างที่ feeling นุ่มนวลแล้วก็ สไตล์รถเหมือนอารมณ์บิ๊กไบค์ที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับด้วยมันก็เป็นหลักการเดียวกับรถยนต์แหละที่ว่าตัวรถน่ะ บอกได้เลยว่ามันหนักมีน้ำหนักที่เยอะกว่าน้ำมันสันดาปมากๆ เพราะว่าเครื่องยนต์จริงๆมันไม่ได้หนักขนาดนั้นมอเตอร์จริงๆเนี่ยในรถไฟฟ้ามอเตอร์ก็ไม่ได้หนักนะครับ แต่สิ่งที่หนักคือเรื่องของแบตเตอรี่ ยิ่งถ้าบอกเราต้องการ range ที่แบบวิ่งได้ไกลๆแบตมันต้องยิ่งลูกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเนี่ย อารมณ์เหมือนกันทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เขาเลยเอาแบตเตอรี่ไปวางไว้จุดใต้สุดของตัวรถนะครับ ให้มันจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ มันเลยทำให้ feel ที่ผมรู้สึกได้เลยนะจังหวะเนี่ยเราเนี่ย ผมสะบัดก้นเนี่ยบิดก้นไปบิดก้นมา มันจะมีความเนียนรู้สึกว่าโอ้โหมัน smooth ไปหมดเลยนะ สไตล์ของรถจุดศูนย์ถ่วงต่ำเลย คันนี้จะมีเรื่องตัว ABS มี traction control หมดนะครับ traction control มันคงต้องมีแหละด้วยความที่ปกติรถ traction control เรามักจะเจอในรถคันเร่งไฟฟ้านะครับ อันนี้มันไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้า อันนี้คือรถไฟฟ้าเลย <laughs> เพราะฉะนั้น traction มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว แล้วก็ ABS มีนะครับ ABS มันก็หลักการเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์เล็ก รถพิกัดสกูตเตอร์ 125 cc แหละที่เป็นมีปั๊ม ABS นะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะก็คือเป็นชุดเดียว ถ้าผมดูไม่ผิดนี่เหมือนเป็นเบรกชุดเดียวกันใน NMAX เลยนะ นี่เดี๋ยวอันนี้เราจะมาลอง ดันเนินนะครับ <laughs> ดูว่าเขาบอกรถไฟฟ้าขึ้นเนินไม่ไหวจริงหรือเปล่า นี่แบบไม่ให้ส่งเลยนะ ให้ขับแบบเนิบๆเหมือนพื้นราบเลยนะครับ โอ้โหแรงบิดมันดีนะ เปิดคันเร่งเท่าเดิมความเร็วมันคงที่ขึ้นมาเลยนะครับ ดูนะ แรงบิดเหลือๆนะครับ ขึ้นสบาย จะมีชันกว่านี้ไหม เนี่ย โอ้โหสบาย <laughs> กำลังเหลือๆนะครับ นี่ซ้อนสองยังขึ้นมาได้นะครับ นี่แล้วข้อดีของความเป็นไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้ามันสามารถหมุนไปข้างหน้าแล้วมันก็สามารถหมุนถอยหลังได้ทำให้รถคันนี้มีเกียร์ถอยนะครับจริงๆผมว่าด้วยขนาดน้ำหนักของมันไม่จำเป็นต้องมีเกียร์ถอยก็ได้แต่สิ่งที่ทำให้รู้เลยว่าเกียร์ถอยมันจำเป็นคืออะไรเนี่ยตอนนี้ผมขับอยู่ในทางเนินนะครับถ้าผมเอาขาขึ้นเนี่ย รถมันจะเดินหน้าคือมันจะไหลไปข้างหน้าทันทีเลยนะครับแล้วเนี่ยผมจะพยายามเอาขากระดึ๊บมาข้างหลังก็แอบรู้สึกว่าโอ้โหมันเหนื่อยมันหนักนะครับเพราะว่าทางมันชันมาก นี่ตรงนี้มี R นะครับเรากด R ค้างกรึ๊บ หน้าปัดจะเป็นเห็นนะ Standby R นะครับแล้วกดโหมดปุ่มโหมดฝั่งขวาค้าง นี่ <laughs> ถอยขึ้นเนินเฉยเลยนะครับทำเป็นเล่นไหม feel ลงเนิน เนี่ย ABS ทำงานกึบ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  เอ๊ะขอลอง traction หน่อย นี่อยู่บนทรายนะครับ เฮ้ย traction ทำงานบอกว่าทำไมเนียนจัง โอ้โหโคตรเนียน <laughs> นี่ผมอยู่บนพื้นทรายนะเดี๋ยวดูนะเปิดคันเร่งให้ traction ทำงานเลยนะครับบิดสุดเลยนะ เดี๋ยวไม่ยอมทำเดี๋ยว ต้องก่อเบรกงานนิดนึง เดี๋ยว โอ้โห ครับ ผมมาลอง traction control เฉยๆครับ
ดีไหม
โอ้ traction เนียนมากเลยเนียนเนียนกว่ารถน้ำมันเยอะเลยครับไม่รู้สึกเลยถ้าไม่มองไฟนี่ไม่รู้เลยว่ามันทำงานอยู่อะ
ลอง traction ได้
โอ้โหโคตรเนียน ใน ABS นะครับ โอ้โห traction โคตรเนียนอะ อันนี้ก็ลองขี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากบางแสนมาถึงพัทยานะครับใช้คำว่าทำให้ผมเปลี่ยนความคิดกับรถไฟฟ้าไปได้หลายส่วนหลายจุดเลยผมเคยมีคำถามว่ารถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาแทนที่รถน้ำมันทั้งความรู้สึกทั้งการใช้งาน ได้หรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกหลายคนคงทราบในอนาคตทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จะต้องเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ Zero Emission คือต้องไม่ปล่อยไอเสียละซึ่งเนี่ย Yamaha ทำคอนเซปต์ออกมาละ ย้ำอีกทีว่าคันนี้ Yamaha E01 ทาง Yamaha ยังไม่ได้ทำขายนะครับ เป็นรถใช้คำว่า proof of concept นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์มอเตอร์ไซค์ที่ เก็บข้อมูลให้ทุกคนมาลองขี่ให้ผมมีโอกาสได้ลองขี่เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนากับมอเตอร์ไซค์ที่จะเป็นไฟฟ้าในอนาคตของ Yamaha ซึ่งนี่ขนาดรถคอนเซปต์นี่ใช้คำว่าผมว่า มันก็มาแทนที่หรือใช้แทนในรถน้ำมันได้เลยนะทั้งความรู้สึก แล้วก็ feeling สิ่งที่ผมชอบมากเลย คือ เอาง่ายๆเลย เหมือนขับ NMAX <laughs> ใครเคยขับ NMAX อยู่ ถ้านั่งหลับตาเนี่ยเหมือนเราคล่อม NMAX แต่เดินเครื่องแบบรถไฟฟ้านะครับเงียบกิ๊บ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมว่าทำให้ คนใช้ไม่ต้องปรับตัวมาก ในหลายๆครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะต้องใช้การปรับตัวเข้าหา ตัวรถ หรือ เทคโนโลยีใหม่ๆแต่อย่าบอกว่าคันนี้ ขับ NMAX อยู่แล้วมาขับคันนี้ จะให้ความรู้สึกเดียวกันเลยแต่ได้แรงบิดที่เยอะกว่าได้ความนุ่มนวลกว่าได้ฟีลลิ่งที่ดีกว่าและเงียบกว่า <laughs> ดังสุดนะฮะมีแค่นี้นะครับนี่มาเดินดูโดยรอบนะครับอยากบอกว่านี่ผมสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับเงียบกิ๊บ ดูไฟหน้านี่มี daytime running light นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเหมือน R1 เลย <laughs> เหมือน YZF R1 นะข้างนึงจะเป็นไฟสูงข้างนึงจะเป็นไฟต่ำนะครับแล้วมาดูในส่วนของไฟท้าย นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถสตาร์ทอยู่จะรู้ได้ไงจะมีสีเขียวๆขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเนี่ยรถสตาร์ทอยู่ <laughs> ผมปิดคันเร่งนะครับ ปึ๊บ อันเนี้ยดังสุดละของรถไฟฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นอีก feel หนึ่งถ้าเป็นรถยนต์จะมีเสียงตึ๊บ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 สไตล์รถน้ำมันสันดาปนะครับแต่เนี้ยใช้คำว่าเนียนมากๆแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากใน Yamaha E01 คืออะไร เขาจะไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าปกติทั่วไปคือ สังเกตไหมครับ จะมีชุดสายพานที่เขาพ่วงมาด้านหลัง ตัวเนี้ยโดยปกติรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเรามักจะเจอที่เขาเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาถ่วงไว้ที่ล้อหลังทำไมผมถึงใช้คำว่าถ่วงคือเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาอยู่ที่ล้อหลังเลยมันเลยทำให้น้ำหนักเนี่ย ใต้สปริงมันเพิ่มเติมขึ้นมาใครที่เคยดูรีวิวหรือก็พอมีความเข้าใจเกี่ยวช่วงล่างนะ การที่น้ำหนักเพิ่มใต้สปริงจะซีเรียสมากๆคำว่าน้ำหนักใต้สปริงคืออะไรเห็นสปริงโช้คไหมครับน้ำหนักเหนือสปริงก็คือ body คนขับหรืออะไรก็ว่าไปที่อยู่เหนือสปริงน้ำหนักใต้สปริงก็คือพวกช่วงล่างการที่น้ำหนักเหนือสปริงเนี่ยคนขี่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา 40-50 โลบางทีเรายังรู้สึกน้อยมากแต่ถ้าเกิดน้ำหนักใต้สปริงเพิ่มแค่ครึ่งกิโลในมอเตอร์ไซค์ใช้คำว่ารู้เรื่องแล้วพอเอามอเตอร์มาถ่วงอยู่ที่ล้อหลังเนี่ย feeling ช่วงล่างการเข้าโค้งมันก็จะเป็น feel ที่ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปแน่นอนแล้วก็จะเป็น feeling ที่เราไม่คุ้นเคยแน่นอนแต่พอการที่เขาเดินเนี่ยเอาสายพานมาไว้อย่างเงี้ย คือมอเตอร์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเครื่องยนต์ปกตินะครับแล้วก็พ่วงสายพานมามันเลยหนึ่งได้เรื่องความนุ่มเงียบ 2น้ำหนัก ใต้สปริงเหมือนมอเตอร์ไซค์สันดาปปกติเลยและอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย ไม่มีเกียร์นะครับไม่มีการทดกำลังจะเป็นมอเตอร์หมุนหมุนตามรอบสไตล์รถไฟฟ้านะครับแต่อนาคตถ้าบอกเราอยากทดกำลังเราก็ไปเปลี่ยนเบอร์ฟันเนี่ยเหมือนอารมณ์สเตอร์หน้าสเตอร์หลังได้เลยกรณีถ้าเกิดอยากได้จูนให้มัน torque ติดกว่านี้หรือว่าปลายมันไหลกว่านี้ก็สามารถขยับฟันของตัวชุดหน้าและชุดหลังตัวสายพานได้ แล้วเป็นจุดที่แบบ เจ๋งมากๆเลยนะผมชอบเลยมันเลยทำให้ feeling เนี่ยมันเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์สันดาปเลยดีกว่ามันไม่เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แบบโอ้น้ำหนักมันถ่วงท้ายแล้วก็ น้ำหนักใต้สปริงแบบเข้าโค้งแปลกๆนะครับ และสิ่งที่ ชอบมากเลยคือโดยปกติรถไฟฟ้าเนี่ย เวลาเราลงเนินลงเขา ลงทางลาดชัน ถ้าปิดคันเร่งปุ๊บจะเป็น feel ที่เหมือนกำคลัตช์หรือเข้าเกียร์ว่างปล่อยไหล เสียวเวอร์ <laughs> ลองนึกภาพกำคลัตช์ปล่อยลงเนินนะมันจะเป็นอะไรที่ขนลุกหน่อยๆนะครับและยิ่งถ้าเจอโค้งนี่จะรู้สึกว่ามันจะบานๆล่อนๆเลยแต่คันนี้ Yamaha มีการทำ Engine Brake ในตัวมอเตอร์คือมีการเอาง่ายเวลาจังหวะที่เราปิดคันเร่ง จะมีแรงหน่วงของ Engine Brake เหมือนกรณีที่เราขี่มอเตอร์ไซค์รถน้ำมันเลย อันนี้เป็นจุดที่ผมว่าเป็น feel ที่แตกต่างกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่เราเห็นในหลาย ๆ คันในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็น feel ที่ดีมาก ๆ ผมเลยให้นิยามว่า Yamaha E01 คันเนี้ยเวลาเราขับขี่เราจะได้ feel ที่เหมือนขี่ NMAX อะ <laughs> NMAX ที่ได้แรงบิดเยอะกว่า แต่ได้ความ smooth นุ่มนวลกว่าว่าตามจริงนะครับ คือใช้งานจริงแล้วแบบได้เลยอ่ะคือคนไม่ต้องปรับตัวนะครับ เราสามารถขับขี่โดยที่ไม่ต้องปรับตัวเลย ขับเหมือนขี่ NMAX ง่ายๆ แต่มันไม่มีเสียงท่อไอเสียเท่านั้นเองเรามาดูเรื่องตัวระบบคุมเสถียรภาพนะครับ ทั้ง ABS และ Traction Control ทำงานได้เนียนมาก ABS ไม่ต้องพูดเลยมาก ผมว่าก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปนะดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังกำเบรกกระทันหัน ถือว่าเนียน แล้วก็ทำงานได้ดี แต่สิ่งที่ผมว้าว นั่นคือระบบ traction control หรือระบบกันล้อลื่นไถลล้อหลังลื่นไถลกรณีที่เราไปเจอหินเจอทราย หรือว่ารถไฟฟ้าแรงบิดมันเยอะนะครับ สมมติเราไปขี่ในทางที่มันมีทราย เปิดคันเร่งปุ๊บถ้ามันลื่นขึ้นมา มันจะเสียอาการนะครับ แต่อย่าบอกว่าในรถน้ำมันสันดาป traction control น่ะต่อให้มันเป็นรถที่เทพขนาดไหน หรือแพงขนาดไหน ข้อจำกัดของรถน้ำมันสันดาปมันก็ทำได้แค่ตอนคันเร่งหรือจัดการคันเร่งให้มัน smooth ให้มันเนียน แต่พอมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า traction control มันคุมที่หัวใจของตัวขับเคลื่อนเลยนั่นคือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มันเลยทำให้ feeling เนี่ยจังหวะที่ลื่นไถลเมื่อกี้ผมลองไปเปิดคันเร่งแรงๆแบบ 100%ในทรายนะครับ เปิดปื๊บไปเฮ้ย traction control ไม่ทำงานเหรอทำไมยางมันกิบดีจังในพื้นทราย แต่ปรากฏไม่ใช่ ล้อมันลื่นไถลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่มันแต่งคันเร่งให้เนียนมาก เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ในการแต่งนะครับ และหน้าปัดเนี่ยมันโชว์ traction control ทำงานแบบปั๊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 บว่าตอนนี้ traction control ทำงาน โดยที่เอาว่ารถไม่เสียอาการเลยดีกว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปผมบอกเลยว่ากรณีที่เราลื่น รถอย่างที่บอกว่าที่เขาออกแบบคันเร่งให้เนียนและ smooth ยังไง เราก็จะรู้สึกว่าเออใน traction control ทำงาน แต่อาการมันเสียอาการน้อย แต่อันเนี้ยอยากบอกเลยว่า เนียนไม่รู้เรื่องถ้าไม่ดูหน้าปัดนะครับ ถือว่าดีมากๆ แล้วมาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยผมปิด traction control อยู่นะ เมื่อกี้เลยวิดวิวได้ ถ้าเปิด traction control ไว้เมื่อกี้เราขึ้นขาตั้งปิดบิดคันเร่งมันจะไปไม่ได้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แสงสะท้อนนิดนึงครับ จะมีเลขไมล์ดิจิตอลนาฬิกานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เหมือนจะเป็นเรียกว่าเกจน้ำมันก็ไม่ใช่เป็นเกจแบตเตอรี่แล้วกัน และข้างล่างก็เป็นเมนูอะไรทั่วไปโหมดนะมีโหมด power โหมด eco และโหมด standard นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้ เรื่องโหมดเนี่ยมันจะได้เรื่องตัว คือคันเร่งแรงบิดจะไม่เหมือนกัน ต้องการอรรถรสแรงบิดของรถไฟฟ้าแบบมาเต็มก็คือโหมด power นะครับกำลังมอเตอร์มาเต็มเลย แต่ถ้าโหมด eco จะเน้นระยะทางให้มันได้ไกลขึ้น อย่างที่บอกว่าระยะทางอันเนี้ยณเทคโนโลยีปัจจุบันได้100กว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ บริหารจัดการดีๆ ผมว่าถ้าใช้งานในเมืองไม่ได้วิ่งต่างจังหวัดถือว่าเหลือๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้มาดูที่แท่นชาร์จนะครับนี่ ผมบิดปุ๊บ เปิดใต้เบาะก่อน เปิดเหมือน NMAX ทาราม ใต้เบาะนี่ เหมือนจะเก็บของไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขามีแท่นชาร์จพกพามาด้วยกรณีที่เราเดินทางไกลนะครับเนี่ยเวลาเราไปไหนเราก็ต้องพกเนี่ยเพื่อไปชาร์จไฟข้างนอกนะแต่ถ้าเอาแท่นชาร์จออกU-Box 23 ลิตรนะครับ เก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบลึกถือว่าลึกและใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นตัวพกพานะครับมาดูที่จุดหนึ่ง ที่ หลายคนจะทักเข้ามานะแต่อย่างที่บอกว่าอันนี้คือรถ concept นะครับยังไม่ได้รถขายจริง นั่นคือ port การชาร์จ Yamaha ตอนนี้ยังเป็น port ของ Yamaha เองไม่เหมือนใครในโลกนะครับแต่เขาบอกแล้วแหละว่ารถที่ถ้าจะทำขายจริงในอนาคต เขาจะดูเลยว่าณตอนนั้นกฎหมายบังคับในอย่างถ้าในเมืองไทยบังคับให้ใช้หัวชาร์จแบบไหน Yamaha ก็ต้องใช้หัวชาร์จแบบนั้นอารมณ์เดียวกับมือถือนะครับที่ต้องเป็น USB-C ก็คือต้องบังคับใช้อย่างนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการเราไปนอกสถานที่เราไปชาร์จนอกสถานที่เลยแต่เนี้ย concept car เขายังเป็นหัวชาร์จของ Yamaha อยู่อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คันข้างหน้านี่คือ concept car นะยังไม่ต้องซีเรียส มาพูดถึงแบตเตอรี่อย่างที่บอกว่า เขาถ่วงไว้บริเวณด้านใต้เนี่ยนะครับมาเลยได้เรื่องตัวจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ แล้วก็ feeling ช่วงล่างที่ขับสนุกมาก แบตเตอรี่ณปัจจุบันวิ่งได้100กว่ากิโลเมตรเปลี่ยนได้ไหมคือเปลี่ยนต้อง เขาเรียกว่า swap ไม่ได้ไม่สามารถแบบว่าเอ้ยวันนี้แบตหมดแล้ว swap ไม่ได้ แต่อนาคตสมมติถ้ากรณีคนจะห่วงว่าแล้วถ้าแบตเสียอันนี้พูดถึงณเทคโนโลยีปัจจุบันที่อยู่ในรถคันข้างหน้า e01 ตัวนี้นะครับคือเขาจะแบ่งแบตเตอรี่เนี่ยเป็น 12 เซลล์ เวลาสมมุติถ้าเกิดเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสียไฟเครื่องยนต์จะโชว์แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะเซลล์นั้นๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกลูกนะครับซึ่งอารมณ์ก็จะเหมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์ที่อยู่ในปัจจุบันนะแต่อย่างที่บอกว่าณวันที่ Yamaha ขายจริง เทคโนโลยีแบตเตอรี่มันจะไปไกลกว่านี้เขายังบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีณปัจจุบัน อันนี้คือเป็นเทคโนโลยีเริ่มต้นของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับอนาคตเนี่ยใน 4-5 ปีข้างหน้าอันเร็วเนี่ยเทคโนโลยีมันจะไปได้มากกว่านี้แบตเตอรี่อาจจะเล็กลงและระยะทางได้ไกลกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งเขาบอกมีความเป็นไปได้สูงคืออนาคตน่ะแบตก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับว่าเทคโนโลยีณปัจจุบันเป็นไงก็จะใส่อยู่ในรถนั้นๆแต่ณตอนนี้ ปี 2022 นะครับคอนเซปต์ออกมาเป็นอย่างนี้เป็นอารมณ์นี้ย้ำกันว่าคันนี้เป็นรถคอนเซปต์นะครับผมมีความปลื้มใจนะครับที่ได้อยู่ในหนึ่งในคนที่เขามาเก็บข้อมูลนะครับเพราะทุกการขับขี่ในวันนี้ Yamaha จะมีการเก็บข้อมูลแบบ real time นะมีการใส่ซิมแล้วส่งข้อมูลแบบ real time ขึ้นไปใน cloud นะว่าเพื่อให้รู้ว่าพฤติกรรมการขี่เป็นไงเพื่อจะปรับใช้แล้วเป็นเหมือนเป็น Data เพื่อใช้ในอนาคตนะครับ นี่ผมเปิดเกะให้ดูนะครับฝั่งนี้มีที่เสียบจุดบุหรี่นะครับเผื่อกรณีชาร์จมือถือด้วยแต่ยังบอกว่าอันนี้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า ไม่ใช่รถขายจริงไม่ใช่รถขายจริงนะครับ โอเควันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะกันกับเจ้า Yamaha E01 หรือ E01 นะครับ ที่ได้มีโอกาสลองทำให้ผมมีความคิดกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย เก็บวันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าไอ้ที่มันลองเตือนๆนี่ผมเปิดสวิตช์ออนทิ้งไว้นะมันเลยเตือน <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ